สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับรายการ Ghost Running ที วี แล้วนะครับผมวันนี้จะมาสอนวิธีการโอ้ยวิธีการทำ intro นะครับ จากคำเรียกร้องมีคนขอมา อ่า อันดับแรกนะเราต้องมีโปรแกรม Sony Vegas Pro สิบสาม อะไรก็ได้ สิบสาม ดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้แบบนี้ไปแล้วคุณจะได้นี้มาแล้วคุณจะแตกไฟล์มาเป็นโฟลเดอร์นี้ เข้าไปเลยฮะก็นี่นะเราจะทำประมาณนี้นะ อ่า อะไรประมาณนี้นะ เป็นการทำ intro ที่ง่ายที่สุดละ เราต้องลงฟอนต์นะครับ ให้เรากดนี้ insert ไปแล้วอ่าทุกอันเลยนะฮะสักครู่ฮะอาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะอืมโอเคนะมาอ่า แม่จะมานะอ่ะดูเสร็จแล้วนะ ให้เราเข้านี้ไปเลยอ่ะแล้วมันก็จะเข้า Sony Vegas Pro สามให้นะสักครู่สักครู่นะฮะอ่าของทุกคนจะไม่ถ้าใครขึ้นอย่างนี้นะครับผม บางคนก็จะไม่ขึ้น บางคนก็ขึ้นนะ ถ้าขึ้นแล้วกดอันล่างสุดแล้วกดโอเคไปเลยโอเคโอเคไปเราเปิดดูทีนึงก่อนโอเคนะผมนี้แล้วให้เราลองลองหาดูนะไอ้พวกนี้ไม่ต้องสนใจ นี่นะให้เราเลื่อนมาดูอันให้คุณดูใกล้ๆมันจะเป็นรูปแบบฟองนะเรากดตัวนี้ฮะ นี่ นี่ก็คือตรงนี้นะ ปิ๊งมาคุณอยากให้มันเขียนเลยสมมติผมจะเอาเป็น Ghost Running นะ สมมตินะ G R T V อ่า Ghost Running ก็ได้ Ghost Running ที วี อ่ะ สมมติจะเอาอย่างนี้นะ เป็นสีเป็นได้นะครับผม ผมจะเอาสีนี้แหละ โอเค มันก็จะเป็นทำนองนี้นะ ปิ้ง อ๋อ แล้วก็ไอไอข้างล่างนี่เขียนว่า YouTube website com คุณอยากเปลี่ยนใช่ไหมฮะ คุณก็หาเอาไหนวะ YouTube เว็บไซต์ ตรงนี้ อ่า อันนี้ นี่นะ เราจะเปลี่ยนให้เป็น like and and share and share อ่ะ นี่นะ like and share เอ้าเขียนผิด ดีมาจากไหน ตัวมันเล็กเกิน ใหญ่ๆหน่อยแล้วกัน เอาสัก สิบแล้วกันนะ อ่าสมมติจะเอาอย่างนี้นะ like and share เรียบร้อยนะ คุณก็จะได้ละ อุ้ย อือหือ เท่มากครับ เรามาลอง อ่า ให้คุณมากดตรงนี้นะครับผมสำหรับบางคนที่มันไม่ชัดนะ คุณมากดตรงนี้ คุณหาเนี่ย ให้คุณเอา อืม นี่เลยฮะ เอช ดี วี ให้เอาไอ้นี่ดีกว่า เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบขีดหกสิบ ไอ นะกดเลยปุ๊บ คุณก็มาดูตรงนี้ ให้เปลี่ยนเป็น ห้าเก้าจุด มันคือ frame rate นะ แล้วก็ปรับไปเลย มีภาพให้มัน perfect ไปเลยนะ ปรับนี้เลยฮะ กด apply ไป ปุ๊บ คุณภาพภาพคุณมันจะชัดมาก อ่ะ นะภาพมันจะลื่นไหล แต่ว่าในนี้มันอาจจะ lag ต้องรอ render ไปก่อนนะ อ่ะเสร็จแล้วนะครับ คุณก็ลอง ลากไปตรงสุด ให้ลากเส้นนี้ไปตรงสุด สุดที่คุณอัดไปแล้วไอ้ที่ของวิดีโอแล้วคุณก็กดข้างบนนี้ โอเค เดี๋ยวอันนี้มันบัง โอเค คุณกด เอ่อ นี่นะ render S กดไปหนึ่งที อ่ะมาต่อเลยนะ อืม ให้เราปรับเป็น นี่นะ ให้เรามาตรง M อะไรเนี่ย M อะไรเนี่ย โอเคนะ M อะไรไม่รู้เนี่ย M อ่านไม่ออกอะมันเป็น .mp สี่ อะแล้วคุณก็เลือกเป็น Internet หนึ่งพันแปดสิบ อ่า แล้วคุณก็กด อ่า สมมติผมเอา นี่ ตอนแรกมันจะเป็นแบบนี้นะ Internet เอช ดี แล้วคุณก็กดไป สมมตินี่เป็น Internet เอช ดี คุณ แล้วคุณก็กดตรงนี้นะครับผม คุณก็ดูเลย ปรับตามผมเลยฮะ อ่า ประมาณนี้นะ นี่ โอเคนะ ถ้าใครไม่ดูเอ้ย ถ้าใครไม่ทัน stop ไปนะ อ่า เสียงแบร์แต่ประมาณนี้นะครับ กดโอเคไปเลย แต่ผมไม่กดเพราะผมมีแล้ว กดไปนะ กดเป็นอันนี้คือชื่อคลิปนะครับผม ผมเอา intro อ่ะ อ่ะ fuck intro fuck intro fuck intro คุณก็เลือกใจที่คุณจะเก็บไว้เลยครับ เก็บไว้ในวิดีโอ โอเคนะ กด save render รอนะ ไม่นาน ไม่นาน สักครู่นะโอเค อุ้ยโหภาพแสงสัตว์แสงสีลังการมากโอเค รอสักครู่หนึ่งอืม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว อีกสิบวิครับผมอย่าลืมนะครับปรับเป็นหกสิบ frame rate ภาพมันจะไหลลื่น กด Open Open เลยนะ แต่ผมขอเป็น Open File Desktop เข้าไปได้ที่คุณเก็บไว้เลยครับผม แล้ว โอ้อ้าวผมจะเก็บไว้นี่นะครับ Intro Fuck อือหือภาพไหลลื่นมาก อือหือสุดยอด อือหือ ใช้ได้เลยนะ โอเคนะครับ เสร็จแล้วกับการสอน Intro ประมาณนี้นะครับผมไม่ยากไม่ยากง่ายมาก โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีด้วยครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยว อย่าเพิ่งไป ก่อนจะไปฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ